ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกสุดมัน One Fight Night 19 โดยคู่ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือคู่เอกอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้พบกับฟิลิเป้โลโบ ดีกรีความเดือดเริ่มตั้งแต่ยกแรกเมื่อทั้งคู่สาดอาวุธใส่กันไม่ยั้งจนกระทั่งฟิลิเป้ได้โอกาสฉายหมัดชุดใหญ่จนส่งแฮกเกอร์ตี้ลงไปนับแบบช็อกคนดูทั้งสนาม ยกที่ 2 ราชันเมืองผู้ดีเดินบู๊สุดกำลังก่อนยิงฮุกซ้ายส่งฟิลิเป้เรียกนับคืนได้ ยกที่ 3 ความเดือดพุ่งถึงขีดสุดทั้งคู่เปิดหน้าแลกกันแบบทีต่อทีกระทั่งช่วงกลางยกแฮกเกอร์ตี้ได้โอกาสบวกหมัดขวาเต็มแรงส่งฟิลิเป้หงายลงไปกองผู้ชี้ขาดบนเวทีมองเห็นอาการไม่น่าไหวตัดสินใจยุติการแข่งขัน ส่งให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เอาชนะ TKO ได้ในนาทีที่ 45 ของยกที่ 3 ป้องกันแชมป์เข็มขัดมวยไทยครั้งแรกไว้ได้สำเร็จพร้อมกับคว้าโบนัสมูลค่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐกลับบ้านไปนอนกอดอย่างสบายใจ ถือเป็นไฟท์สุดมันที่แฟนๆชาวไทยยกให้เป็นไฟท์ระดับ 5 ดาวกับฝรั่ง 2 คนที่ได้โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้มันขนาดนี้วันนี้เราจึงนำคอมเมนต์แฟนมวยชาวไทยที่พูดถึงคู่เอกคู่นี้มาให้ได้รับชมกันครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ถือว่าโรโบไม่ธรรมดาเลยขอให้โดนขนาดแฮกทนทนยังสุดแต่ต้องยอมรับแฮกเกอร์ตี้ด้วยตอนนี้ลูกเด็ดขาดมีเยอะมากและก็มีการตอบกลับในคอมเมนต์นี้ว่าแฮกทนที่ไหนครับทำไมโดนรถถังกับเล็กน็อกมาล่ะครับแค่ยังไม่เจอของจริงชนะน้องโอแค่น้องโอเริ่มโรยลา นั่นมันสมัยไหนครับมาเทียบกันกับตอนนี้คนละเรื่องแล้วแฮกเกอร์ตี้ตอนนี้ไปไกลกว่าเดิมเยอะ อยากเห็นสมัยนี้เหมือนกันว่าไอ้หลังนี่กับไทยใครกันแน่ที่คู่ควรรถถังก็ได้เล็กก็ดีให้มันมาท้าชิงสิ ถ้าได้เจอกันเตรียมเงินเอาไว้เดิมพันแฮกเยอะๆนะครับถ้าคุณมั่นใจส่วนผมเล่นตรงข้ามได้หมดไม่ว่าจะเจอเล็กหรือถัง คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นฝรั่งต่อยมวยไทยได้สนุกไม่น่าเกลียดไม่มีผักซ้ำชกสนุกสมบูรณ์แบบและจะเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ให้คนจดจำและพูดถึงกันไปอีกนาน คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจกับผู้แพ้ ทั้งคู่สู้กันได้อย่างดุเดือดหัวใจเกินร้อย ร่างกายเกินร้อยจริงๆ สุดยอด นักมวยไทยควรดูไว้ว่าเขารักกีฬามวยมากแค่ไหน ซ้อมจริงชกจริง คอมเมนต์ต่อมาครับ กรรมการจับไวไปนะ โดนหมัดเต็มๆก็จริง แต่นักมวยสภาพร่างกายดีมาก ยังยั้งหัวตอนลงพื้นได้ด้วย แสดงว่ายังมีสติอยู่ แค่มีอาการเมา และนี่ชิงแชมป์กว่านักมวยจะมีโอกาสทำตามฝัน จับไวไปจริงๆ โดยคอมเมนต์นี้แอดมินมองว่าเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้หน่อย มวยสากลใส่กางเกงมวยไทย ไม่ใส่รองเท้าแบบมวยไทย ก็แค่นั้นเอง คนตั้งกติกามันรู้ว่าใช้นวมเล็กน็อกได้ง่ายขึ้น แถมให้โบนัสอีกด้วย นักมวยถึงได้สาวหมัดกันเป็นส่วนใหญ่ ศิลปะแม่ไม้มวยไทย เท้า เข่าศอก หายไปเลย นี่หรือที่บอกว่าจะส่งเสริมศิลปะมวยไทย มันทำลายมวยไทยชัดๆ นักมวยไทยในระยะหลังๆ แพ้เป็นส่วนมาก เพราะสู้หมัดต่างชาติไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คนชนะก็ต่อยได้ใจคนดู คนแพ้ก็ต่อยได้ใจคนดู ดูแล้วมันมาก ประทับใจทั้งคู่ครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ นักมวยไทยและรายการมวยไทยทั้งหลาย ควรดูเอาไว้เป็นแบบอย่าง ใส่กันตั้งแต่ยกหนึ่งเลย ไม่ต้องดูเชิง รายการมวยไทยที่ยก 1 2 ดูเชิง ยก 3 ชกจริง ยก 4 ถ้าคะแนนนำก็ผ่อน ถ้าตามก็ไล่ชกเอาคะแนนคืน ยก 5 ทั้งพี่เลี้ยงทั้งนักมวย ไม่ต้องเข้า เต้นวนไปรอระฆังหมดยก เลิกทัศนคติแบบนั้นได้แล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ มันสุดๆ แลกกันขนาดนี้ต้องซ้อมขนาดไหน มันสุดๆครับท่าน คอมเมนต์ต่อมาครับ โคตรมันเก่งจริง ชาวสมุยภูมิใจในตัวเขาเลย เขาทำให้ที่ที่เขาอาศัยซ้อมดังมากๆตอนนี้ ฝรั่งเต็มเกาะ รถโคตรติด ดีใจจริงๆที่คุณคือส่วนหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวต่างชาติไหว้แบบคนไทยเลย ชื่นใจ มีความภูมิใจในวัฒนธรรมไทยจริงๆ ขอบคุณที่ยอมรับวัฒนธรรมไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ต่อยสนุกมาก ดูสดและตื่นเต้นสุดๆ นึกว่าแฮกจะไม่ไหวตั้งแต่ยกแรก แต่ใจนายสู้มาก โลโบก็โหดมาก ต่อยกันแบบโคตรสมศักดิ์ศรี คอมเมนต์ต่อมาครับ วินาทีนี้แฮกกำลังเด่นสุดๆแต่จุดอ่อนของเขาก็ยังคงอยู่ที่ท้องเหมือนเดิมเพียงแต่โลโบไม่มีโอกาสได้ชกท้องอย่างต่อเนื่องแต่กลับไปชกที่หน้าเขาและเขาก็ทนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ สมกับเป็นแชมป์2กติกา นอกจากหนักยังมีความคมและทนฟิตจัดชั้นเชิงดีนิ่งสมาธิดีด้วยสุดยอดแชมป์ได้จากฝีมือล้วนๆไม่ใช่โชคช่วย คอมเมนต์ต่อมาครับ โคตรมันเลยครับถือเป็นไฟท์ระดับ5ดาวที่ต้องจารึกในประวัติศาสตร์วันอีกไฟท์หนึ่งเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฟิลิปเป้ต้องฝึกเพิ่มเช่นการใช้ศอกเตะเข่าอย่างอื่นยอดเยี่ยมครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณมวยวันจริงๆครับผมไม่เคยดูมวยเลยเพิ่งมาดูตอนมีวันลุมพินีโคตรมัน คอมเมนต์ต่อมาครับ โคตรเดือดมันมากคู่นี้โลโบก็เก่งมากแล้วมวยไทยของเราเอาใครมาปราบความห้าวแฮกเกอร์ตี้ดีรอรอรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยอมใจทั้งคู่เลยครับโดยเฉพาะแฮกเจอนับแรกผมนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วแต่ก็กลับมาได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดวลกันด้วยหมัดล้วนๆลืมเท้าไปเลยสุดยอดจริงๆครับอยากให้มวยไทยดูคู่นี้เป็นแบบอย่างครับสปิริตยอดเยี่ยมทั้งคู่ และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับไว้ว่าเหมือนดูมวยสากล คอมเมนต์ต่อมาครับ แค่ก้าวเดียวที่เดินเกินถึงกับพลาดแพ้ใส่กันมันดีทั้งคู่ผลสรุปขึ้นอยู่กับฝั่งไหนจะวางเกมรุกและเกมรับยังไงเลยในคู่นี้โอกาสร่วงพอๆโอกาสร่วงพอๆกันเลยแต่ชื่นชมตอนจบทั้งคู่ไหว้ขอโทษกันรับไหว้กันเหมือนเป็นคนไทยไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ตะวันฉายต้องดับซ่าพี่แฮกเขาหน่อยแล้วล่ะโหดจัดหน้าฝรั่งแต่อาวุธมวยไทยคลาสสิกจัดๆสวยทุกลูกและคมชัดทุกดอกอยากให้น้ำหนักอยู่ในรุ่นเดียวกันคงจะจบไม่ครบยก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ที่แอดมินได้มาในวันนี้ต้องบอกว่าฟอร์มของแฮกเกอร์ตี้ตอนนี้สุดยอดจริงๆแต่ยังอยู่ในรุ่นที่มีคนไทยเก่งๆมากมายและเพื่อนๆคิดว่าคู่ชกคนต่อไปของเขาจะเป็นใครพิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ